สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ 12 เมษายนนะครับ วันนี้ ฟุตบอลหลักๆรายการสำคัญก็จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็จะเตะกันที่ 2 คู่นะครับ ในรอบ 8 ทีม นัดแรกนะครับ ผมก็วันนี้มี 2 คู่ที่ ลงแข่งขันกันนะครับ ก็จะมี มาดริดนะครับ จะเจอเชลซีแล้วก็มิลานจะพบกับนาโปลีนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ เป็นบิ๊กแมตช์นะครับ ระหว่าง มาดริดนะครับ จะเปิดบ้านเจอเชลซีนะครับ ในเกมแรกนะครับ ก็ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ในลีกของทั้งคู่นะมาดริดเป็นที่2นะครับ ส่วนเชลซีอยู่อันดับที่ 11 เลย นะครับ ผลงานตอนนี้นะครับมาดริด ผลงานช่วงหลังก็มี เป๋ๆไปบ้างนะครับผมก็ ในช่วง 9 เกมที่ผ่านมาเนี่ย ชนะแค่4เกมนะครับ แล้วก็แพ้ไป 3 แล้วก็ที่เหลือเป็นเสมอทั้งหมดนะครับ เกมล่าสุดนะครับ แพ้บียาร์เรอัลไป 2-3 คาบ้านนะครับ ส่วน ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนนี่ก็ผ่านด่าน ลิเวอร์พูลมานะครับ ส่วนเชลซีครับรอบก่อนผ่านดอร์ทมุนด์มานะครับ ก็เป็นการพลิกกลับมาชนะในเลกที่2นะครับ ส่วนฟอร์มตอนนี้นะครับก็ ยังไม่ได้ดูดีขึ้นนะครับ ไม่ชนะมาแล้ว4เกมติด แล้วก็การประเดิมสนามของแฟรงค์ แลมพาร์ด ในการกลับมารอบ2อ่ะก็ เปิดหัวด้วยการแพ้วูฟไป 0-1 นะครับผมก็ผลงาน ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเท่าไหร่นะครับ สภาพความพร้อมวันนี้นะครับ ก็มาดริดขาดแค่ฟารองแมนดี้คนเดียวที่บาดเจ็บ ส่วนเชลซีเนี่ย ไม่มีเซซ่า อัสปิกวยต้านะครับบาดเจ็บ ส่วนเตียโกซินวา เมสันเมาส์ แล้วกองเต้เนี่ยต้องรอเช็คความฟิตอีกทีนะว่าจะลงได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ตัวหลักๆของทั้งคู่นะครับ ลงได้หมดนะครับ อย่างเจ้าถิ่นก็เบนเซม่า วาเวเด้ วินิซิอุส มีโทนี่โคส ลูกาโมดิชและพวกนี้นะครับ ส่วนเชลซีก็จะมีพวกไคฮาวเบิร์ต จอฟิลิก สเตอร์ลิง เอนโซเฟร์นันเดส แล้วก็โควาซิช และพวกนี้ก็คือว่าลงได้นะ ก็ถือว่า วันนี้จัดทีมที่ต้องการได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องผลงานนะครับ ก็ต้องบอกว่ามาดริดดูดีกว่าจริงๆนะครับ เพราะว่า ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย ฟอร์มดีมากๆเลยเบนเซม่าเนี่ยยิงกระจุยกระจายนะครับ วินิซิอุสก็ ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ มีส่วนกับเกมเยอะมาก ส่วนบาเบเด้ก็ปีนี้ top form มากๆนะครับ ส่วนแดนกลางก็แข็งแกร่งนะ การมีโมดิชกับโทนี่โคสเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทีมค่อนข้างจะสมดุลนะครับ ส่วนเชลซีก็ผลงานของแต่ละคนก็ไม่แน่ไม่นอนนะ จะมีโดดๆก็คือ เอนโซเฟร์นันเดสนะครับ ที่เป็นตัวแดนกลางที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ย ก็จะมีเจ้าฟิลิกที่สร้างสังเกตได้ดีนะครับ มีฮากาแวตเป็นตัวจบสกอร์ แต่ก็อาจจะวางผลได้ยากเหมือนกัน วันนี้ผมคิดว่า ดูจากฟอร์มภาพรวมนะผมคิดว่ามาดริดภาษีดีกว่านะครับทั้งเรื่องของการเล่นในบ้านผลงานประสบการณ์ในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ผลงานต่างๆที่ผ่านมากุนซือก็ อันเชลติก็ถือว่ามือดีกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนะประสบการณ์เยอะกว่าเก่ากว่านะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับมาดริดเล่นในบ้านด้วยเกมแรกน่าจะเอาอยู่แหละน่าจะ เช็คบิลได้นะเพราะเชลซีตอนเนี้ย ไม่ได้ดูที่ทรงดีเลยนะครับผมว่าเกมเนี้ยน่าจะเสร็จมาดริดนะครับราคาเปิดมา 0.75 ก็ให้ต่อที่ มาดริดไปเลยนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็น มิลานกับนาโปลีนะก็เป็นบิ๊กแมตช์ในอิตาลีนะครับผมก็ มิลานผลงานก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะชั่วโมงนี้นะครับชนะเกมเดียว จาก ช่วง 6 เกมหลังสุดนะครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนนาโปลีผลงานดีมากนะครับผมก็ชนะมารัวๆนะอาจจะมีแพ้บ้างแต่ว่าสถานการณ์ในลีกยังเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็งแชมป์และโอกาสเป็นแชมป์สูงมากนะครับ เกมนี้จะขาดตัวหลักแค่คนเดียวคือโอซิมเฮนที่บาดเจ็บแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยต้องบอกว่า นาโปลีเนี่ย ตัวดีๆเยอะนะครับคาวิชาคอสเคเลียเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ ส่วนมิลานวันเนี้ยพวกชิลูเลอาเบนาเซอร์ดีอาร์สลงได้หมดนะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่ากันในเรื่องของความเด็ดขาดผมคิดว่า นาโปลีดีกว่านะครับแต่ว่าการไปเยือนมิลานกับวันนี้ก็ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันราคาเปิดมาเสมอวันนี้ผมคิดว่าถ้าเทียบกันเรื่องของความเด็ดขาดผมจะมองนาโปลีนะ น่าเชียร์มากกว่านะครับผม ส่วน2คู่วันนี้ที่เลือกเชียร์กันก็จะมี2คู่ก็จะเป็นมาดริดกับนาโปลีนะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ